สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ชาว GTA King of Gamer ครับ วันนี้เราจะมาสอนลง mod GTA
KFC เร็ว
skin KFG ครับอันนี้คุณดีฮีโร่ไม่ต้องมาสนใจครับ โอเค
โอ้ยพ่อมึง
จัดรายการ
นี่ครับคุณเสียงนี้ก็เสียงคุณเบียร์ครับ เราจะมาส่งสอนลง mod GTA นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับที่เราต้องมีก็คือ Cleo ครับ CLEO Cleo 3นี่ครับ แล้วก็เข้าไฟล์แรกเลยเนี่ย custom Cleo เนี่ย แล้วก็อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือเนี่ย Cleo 3 library
รายการกูไว้หัน
แล้วก็อันที่สองก็คือ plugin เนี่ยนะครับ GXT Hook เราก็ดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดไปตั้งสองอันเลยนะครับ ดาวน์โหลดไป เฮ้ย โอเค
เจอกันเลยก็
เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำทีละขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เปิด เอ้ย นี่โฟลเดอร์ GTA มาก่อน นี่ครับ แล้วก็เราต้องมีโฟลเดอร์ GTA ตัวหนึ่งครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ Cleo ครับเนี่ย โฟลเดอร์ Cleo แล้วก็ copy มาเลยครับ
แม่งแม่พอแม่งบอกแม่งโอเค
ที่จริงผมจะถนัดใช้แบบ เนี่ย
ไม่ไหวแล้วไปแหละ
ผมจะถนัดใช้แบบกด Ctrl C นะครับ แต่อย่างนี้เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมจะใช้แบบ Copy อย่างนี้นะครับ Copy ไป ก็เอาไปเนี่ย มันจะมี 6 ตัวแล้วก็ไป paste ในโพสหรือ paste อะไรเนี่ยแหละ ไปใส่ในโฟลเดอร์ GTA ครับนะครับ ทับไปเลยนะครับ มันก็จะได้มาอย่างนี้ หน้าตา Cleo ครับ และข้างในก็จะมีอยู่ 3 อัน แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ คุณก็ลบอันเก่าไปก่อนก็ได้ แล้วก็ GXT Hook ครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวอย่างนี้ copy เลย copy โอ้ยต้องแตกไฟล์ให้ดูก่อน แตกไฟล์ให้ดูก่อน
เกมอะไรอยู่อะ
เพื่อความเข้าใจนะครับ คุณเดียผมลง GTA mod GTA อยู่ครับ ทำไมหรือ
เออเอามัดจีทีไหมลงด้วยตัวเดียวอะ
โอเค แล้วก็ copy ไฟล์เข้าไป copy เอาไปโพสใน Cleo นะครับ แค่นี้แหละครับ การลง Cleo ต่อไปก็คือ skin นะครับ การลง skin ทับไปในไฟล์ Cleo เพราะว่า Cleo ที่เราลงไปเนี่ยมันเป็นไฟล์รับรอง ถ้าใครถามว่าไม่จะลงไม่ลงได้ไหมก็คือตอบตรงๆเลยนะครับว่าไม่ได้ครับ ต่อไปก็ skin selector skin C S E L L E C skin
เต็มไหมครับพังๆก่อนรู้ว่าเล่นมาครับเอา
skin skin อะไรนะ
ไม่กล้าเล่น
S E L E C S E L E C
จะมาเว้ย
skin Selector เวอร์ชัน 2.1 นะครับแล้วคลิกเข้าไป แล้วก็หาอะไรก็ได้ครับที่คุณต้องการโหลดคุณถนัดโหลดแบบไหนคุณก็โหลดอย่างนั้นนะครับ ผมถนัดโหลดแบบ 4share นะครับ โอเค โอ้ยเน็ตเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ เข้าไป No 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 โอเคคลิกเข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ 4share นี่เป็นเว็บที่แบบมันมีอะไรที่หลากหลาย นี่ไม่ได้มาแนะนำเว็บนะครับ <laughs> แค่มาบอกเฉยๆว่ามันดี แล้วเราก็รอไปตอนที่เรารอเราก็ไปหา skin รอกันเลย เฮ้ย ผิดเว็บ Skin Selector รอสักครู่เราจะเปิดเพลงรอก็ได้ครับเนี่ยครับเพลง GTA What the fuck ไม่สนใจ ก็ดาวน์โหลดไปเลย
เล่น mod GTA กูก็เล่น mod ใหม่
โอเคครับ เสียงให้คุณเบาๆหน่อยดีฮีโร่ ดาวน์โหลดมาจะได้ตัวนี้นะครับ เนี่ย เปิดมา แล้วก็จะ
อุ้ยหมาน่ารักอะ
skin selector แล้วก็อะไรไม่รู้ยุ่งยิงเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เนี่ย skin selector แล้วก็แตกไฟล์มาก่อน ก็จะได้ skin selector หน้าตาอย่างนี้ อันนี้อะไรเนี่ยไม่ต้องยุ่งเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้พวกอันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจครับ เราสนใจแค่สองตัวนี้ก็พออันแรกเข้าไปที่ KO แล้วคุณก็เข้าโฟลเดอร์ GTA แล้วคุณก็เข้าที่ KO เหมือนกันนะครับ แล้วคุณก็ก๊อปมาเนี่ยก๊อปเนี่ย copy มาใส่ โอเค copy มาใส่ปุ๊บ คุณก็ไปที่ data แล้วคุณก็เข้านี้ data เหมือนกัน ก็เอาเนี่ยครับ ลากเข้ามาใส่ จะ copy ก็ได้ไม่ว่ากัน โอเค มันก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับ แล้วเราก็จะลองเข้า แล้วคุณก็ลองเข้าเกมดู แล้วคุณก็กดอะไร เราจะมาลองเข้าเกมนะครับ
กินข้าวมันไม่จะกินข้าวธรรมดา
แล้วก็เข้าเกมไปเลยนะครับ
กินข้าวมัน ปลาเนี่ยนะ
<coughs> ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เอา
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยครับ เดี๋ยวก็เข้ามาอยู่ในเกม GTA san เราจะมาดูกันนะว่า skin ที่เราเอาลงไปได้ผลไหม เข้าเกมไปเลย โอเคครับ แล้ววิธีการเปิด skin นะครับ โอ้ย วิธีการเปิด skin ก็กด Tab Q แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์อ่ะเลื่อนลูกกลิ้งทึบนะเห็นไหม ก็มันจะมีคำสั่งครับถ้ากดก็คือถ้ากด shift มันก็จะเปลี่ยนแบบ skin เป็นทหารต่างๆครับไม่ต้องไปสนใจ แล้วถ้ากด C ก็จะเป็นแต่งตัวไม่ต้องไปสนใจ หรือใครสนใจแล้วแต่ไม่ว่ากัน แล้วถ้ากด spacebar ครับเนี่ยครับจะเป็นตัวลีนโค skin เดี๋ยวส่วน skin ไอ้มดแดงอะไรต่างๆผมจะสอนลงทีหลังถ้าแล้วถ้ากด แล้วถ้ากดเนี่ยครับกดลูกคลิกลูกที่ลูกกลิ้งเมาส์ครับกดลูกกลิ้งเมาส์ลงไปปุ๊บก็จะเป็นพวกเนี่ยอันนี้เป็นกล้ามอันนี้กล้าม อันนี้ก็ความอ้วนนะครับ อ้วน ครับแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ